ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับยามบ่ายนะครับวันพฤหัสที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีหลายคู่มีหลายรายการด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับและฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับค่ำคืนนี้ผมเมธาคัดเน้นๆฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองเจ็ดคู่ให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู ให้แล้วคัดให้เน้นๆให้แล้วในด้านของมวยตู้ช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สองเรามาลุยในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้กันนะครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้นะครับกับในด้านของสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่การสนับสนุนผมเมธาด้วยดีตลอดมานั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นเป็นกลุ่มมวยที่เปิดราคามวยพักยกราคาน้ำดีเป็นอย่างยิ่งสนอกสนใจครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านจะได้เข้ากลุ่มรายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มรายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสียามเช้านั้นท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนผมเมธาการันตีช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับหรือส่งข้อความมาหาผมเมธาได้นะครับกับสี่ช่องทางนะครับของการติดตามผมเมธาช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางนะครับของการติดตามผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองคู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศฮอลแลนด์นะครับวันนี้จะเปิดสนามกับเฟเยนูร์ดสตาดิโอนรับมือกับทางเจ้าหมาป่าแห่งกรุงโรมก็คือทางโรม่ายอดทีมแกร่งประเทศอิตาลีด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับจะเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางเฟเยนูร์ดนั้นนะครับก็มีในด้านของทางเฮดโค้ชนะครับก็คือทางอาเน่สล็อตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนก็ทางโรม่านั้นครับก็มีทางครับดีเนเอเร่นะครับเดรอสซี่คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางเฟเยนูร์ดห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครครับมีชนะสี่เสมอไปหนึ่งล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางสปาร์ตาล็อกเตอร์ดัมในฟุตบอลลีกดัตมา สองศูนย์ นะครับส่วนทางโรม่านะครับผลงานนะครับมีชนะสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายนะครับแพ้ให้ทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานมา สองสี่ นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับเรทเปิดทางครับเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับกับด้านของราคาเรทนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาเจาะในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้าง พร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านทางเฟเยนูร์ดครับเป็นนั่นของวันนี้ทางอาเล็กซ์ลอตนะครับเฮดโค้ชของทางเฟเยนูร์ดนั้นใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ สี่ สี่ สอง ครับวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าทีมอนนะครับเวลอนลอสเตอร์นะครับยืนเฝ้าเสาให้ทางเฟเยนูร์ดนะครับสี่ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าลุสตาเชลนะครับเกียร์ดุสตาครับกับทางเจ้าโทมัสบีแลนก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับให้เฟเยนูร์ดนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าดาวิดนะครับอัคโควิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเกลินซี่อัสมันนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางเฟเยนูร์ดวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะส่งทางเจ้ามัดครับวิสเซอร์กับทางเจ้าลามิดนะครับเซลูกี้นะครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันเพื่อกำลังทางเจ้ายันยานคูบ้านครับมิสเต้และทางเจ้าเควินสแตงนะครับก็เป็นสี่แดนกลางครับของทางเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านวันนี้หน้าคู่จะส่งทางเจ้าอีกอครับปันซากับทางเจ้าอาซาซอกอูเซดะนะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นี่เฟเยนูร์ดมีปัญหานะครับกับไปด้านของกองหน้าตัวเก่งครับที่ไม่สามารถที่จะลงสนามได้วันนี้นะครับสำหรับเฟเยนูร์ดก็คือทางเจ้าครับซานติอาโกซีเมเอเนเซ่นะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวเก่งวันนี้มีปัญหาการบาดเจ็บไม่ได้สามารถที่จะลงสนามถือว่านะครับ มีปัญหาด้านของกองหน้าสำหรับทางเฟเยนูร์ดวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางโรม่านะครับสำหรับการจัดทัพของทางครับดีเดเอเลนกับเดลอสซี่ครับให้โค้ชของทางนะครับโรม่าครับด้านผมวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับจะส่งทางหลุยนะครับปาริซิโอยืนเฝ้าเสาให้ทางโรม่าสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าจานลูก้านะครับมันชินี่กับทางเจ้าดีนฮุเซนนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าลิกนะครับคลอสตอปนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าไอเกลดินโยนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางนะครับโรม่าผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าเรอันโดครับปาเรเดสกับทางเจ้าไบอันครับคิตตันเด้นะครับและทางลอเรนโซครับแปรเกรกินี่นะครับก็เป็นสี่ สามแดนกลางครับของทางนะครับโรม่าครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำครับจะเป็นทางเจ้าครับสเตฟานเอลซาราวีนะครับและทางเจ้าเปาโรดิบาล่าและวันนี้หน้าเป้าแน่นอนครับก็คือทางโรเมรูลูกากูนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับทางเจ้าบ้านครับทางเฟเยนูร์ดได้เปรียบนะแต่ว่าวันนี้นะครับทางเฟเยนูร์ดเนี่ยผลงานนะครับในบ้านต้องยอมรับว่าผลงานดีนะครับสี่นัดหลังสุดห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครก็จริงแต่ว่าวันนี้นะครับมีปัญหาครับในด้านของนะครับตัวผู้เล่นก็คือทางกองหน้าตัวเก่งครับไม่สามารถที่จะลงสนามได้ถือว่ามีผลอย่างแน่นอนครับส่วนทางโรม่ายกขุนพลมาด้วยสภาพที่สมบูรณ์แบบสุดๆนะครับวันนี้ผมดูว่าราคาเปิดมาครึ่งลูกมีสิทธิ์นะครับที่จะจบลงที่ผลเสมอมากที่สุดนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธานะครับให้ลองครับที่ทางครับเจ้าหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่านะครับวันนี้จะบุกมายันเสมอกับทางเฟเยนูร์ดไปได้สกอร์ผมให้ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง วันนี้ลองกับที่ทาง หมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่านะครับส่วนคู่ต่อมาครับยังบอยเจอทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฟุตบอลคู่นี้นี่ยังบอยนะครับเป้าเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับผู้มาเยือนเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกผมชอบทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับคู่ต่อมาครับชัตเตอร์โดเน็ตวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอกับทางครับโอลิมปิกมาเซย์นะครับฟุตบอลคู่นี้ในชัตเตอร์โดเน็ตถือว่าในบ้านยังแข็งแกร่งนะครับวันนี้น่าลองครับโอลิมปิกมาเซต่อปอปอวันนี้ลองที่ทางชัตเตอร์โดเน็ตนะครับคู่ต่อมากาลาตาสลายวันนี้เปิดบ้านเจอทางสปาร์ตาปรากนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับทางกาลาตาสลายต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกของวันนี้จัดไปครับที่ทางกาลาตาสลายนะครับคู่ต่อมาเอซีมิลานครับวันนี้เจอกับทางนะครับแลนนะครับฟุตบอลคู่นี้เอซีมิลานครับเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกผมชอบทางเอซีมิลานนะครับและคู่ต่อมาครับเบนฟิก้านะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางตูลุสฟุตบอลคู่นี้นะครับจัดไปครับที่ทางนะครับเบนฟิก้าหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นเม็ดสองและคู่ต่อมาครับลองครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางไฟบวกวันนี้จัดไปครับที่ทางลองนะครับและคู่ต่อมาบราก้าวันนี้เปิดบ้านเจอทางคาราบักนะครับฟุตบอลคู่นี้บราก้าครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกไม่น่าต่อวันนี้ให้ลองครับที่ทางคาราบักกับเป็นของฟุตบอลวันนี้นะครับคัดให้เน้นๆเลยวันนี้ครับแปดคู่นะครับวันนี้ที่ผมชอบมากๆตัวที่หนึ่งผมชอบทางโรม่านะครับตัวที่สองครับผมชอบทางครับลองนะครับตัวที่สามนะครับผมชอบครับในด้านของทางเบนฟิก้านะครับและตัวที่สี่ผมชอบทางเจ้านะครับคาราบักกับไปด้านของวันนี้นะครับกับไปด้านและที่สำคัญอีกหนึ่งตัวชัตเตอร์โดเน็ตในด้านของวันนี้ห้าคู่นะครับที่ผมคัดให้ครับในด้านของวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีกับไปด้านของข้อมูลนะครับฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองและข้อมูลมวยตู้ด้วยครับสนใจสนใจมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ